ค่อยทำธุรกิจแล้วโอ้ นะ
เจ็ดตะเมาหมดนี่ นักลอนแก่ หนาวดิ
อ้าวเพิ่นเตรียมแล้ว
หนาวปวด
<laughs> รัดตัวแล้ว โอ้ ดีใจนำ
ยกก็รหัสเลยโยน
ในน้ำ ไม่ทายอันไหนเจ้าเม คาวเดอร์ <laughs>
เอา
เอา
โอเคเด้อเด้อเงี้ยเครื่องเฮิม
ใส่ตามติดชีวิตสาวลาวเลิฟเจ็ดขอบคุณหลายๆ
เฮ้ยเชื่อได้ ในยวน
สบายดีผู้สาว
สบายดี
สิพาไปใส่นอ
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำอยู่ใส่ ห้วยยัง
ห้วยน้
ห้วยน้ำโอ้ เอ้าผู้หนึ่งห้วยน้ำผู้หนึ่งห้วยสปริงเลยบัดนี้ มื้อนี้อายขอไปนำได้บ่
ได้
ไปมื้อนี้ไปจักคนน้อง
หาคน
ห้าคน ผู้ใดได้หมู่เจ้าห้าคน มีผู้สาวไปนำบ่ อ้าวทุกคนนี่ตามติดวิถีชีวิต สาวลาวทุกคนสามสาวพาเฮาไปอาบน้ำบรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสาว เสอะสบายดีแน่
สบายดี
นี่อยู่ไสกระตาสบู่เจ้าน้อง
บ่มี
เบิดแล้วบ่ โอ้สมพอ
บ่มีสบู่มีแต่กระตา
สมพอ เจ้าอาบมื้อเช้านี่เอาด้วยใบหยัง ใบระตึง
บัตร
<laughs> ใบระตึงทุกคนเอามื้อนี้ตามติดวิถีชีวิตสาวลาวทุกคนสามคน
อาบน้ำ ทุกคนเลย รถเดอร์ชาวเซอร์ มันนี้บอสใส่สิพาทุกคน
อันนี้เฮือนเจ้าบ่
รถเด้ออาจารย์
ฮะ
โอ้แม่
อยู่ไสเฮือนเจ้านะ ทางใด ไอ้เสาบนโต๊ะนั่นเหรอ
เสื้อแอบ
บลับเละทัก
รถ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 
ทุกคนเลยบรรยากาศเอาแหงแลนตันรถ โอ้
บริการยังแรงม่วนหลายเนาะ
แม่น
ไปรถแห้ง
ม่วนทุกคนเลย
ไม่ย่างเนี่ยนะโรงแรมบ่ <laughs> ฮะ สุขศาลาโอ้ทุกคนเลย หมู่บ้านนี่มีสุขศาลาทุกคน
บรรยากาศยามแลงคนพาทุกคนมาชมวิถีชีวิตสาวลาว
สุดยอดเลยทุกคนเลย เอา
ทุกคน
น้องว่าไปทางลัดก็ไปทางลัด
ทางลัดกับทางลัด
มีแต่ทางลัดและบัดนี้เอ้า
ไปตักน้ำกับทางลัด
สาม
ไปอาบน้ำก็มีทางลัดอีก
มีทางลัดตลอดเลย ผู้สาว3คนนี่แม่นผู้ใดมีแผนแล้ว ยังโสดเบิด
โสดเบิด
โสดจักเปอร์เซ็นต์มื้อนี้นะ
ลอย
100ส่วนสาวไปทางหน้าเด้ จักเปอร์เซ็นต์เจ้า
จากเปอร์เซ็นต์
100
25
25แล้วก็25แล้วเลยมีแฟนแล้ว นี่พี่น้องสาวโสดพาเขาไปอาบน้ำ
อุ้ยทุกคนเลย บรรยากาศยามแรง
บรรยากาศยามแลงในหมู่บ้านฟูนมักมี่ คำภาษาบรูเอิ้นว่าวีปูนปะไหน
ๆยืนบนไหน
<laughs> ภาษาบ้านฟูนมักมี่ทุกคนนี่ตามที่วิถีชีวิตน้องๆ3คนสาวสวยทุกคนเลย ยามแลงๆนี่หมู่บ้านนี่ก็โอ้ยสุดยอดหลายพี่น้องอุดมสมบูรณ์ได้เขตนี้ได้
ใช่ อ๋อ
ฮะ
ดูตามอันกระสุนมัน
โอ้ มื้อหน้าก่อน
ต้องไม่ยาเหินจะต้องเลยกัน
พา
อีหยัง
ทางลาดเจ้ายังบ่ฮอดอยู่นะ
อีหยังเจ้าสองคนนี่ยิ้มตลอดฮะ เป็นยัง
นั่นยังก็ยองแน่นึง
ว้ามอนเอาใหม่บ่เดี๋ยวนี้
อีหยังเนาะแน่เว้าได้ภาษาลาวนี่โอ้ย
เป็นแนนบึงเลยเปลระได้ได้ ไปเบอร์แน่นไง เออเบอร์แน่
เอา
สบายเด้อ
ไปเลยทุกคน ทางใดน้องๆสิพาเฮาไปทางนั้นทุกคนเลยเพราะว่าหมู่บ้านกะ กว้างที่สุดเด้อพี่น้องหมู่บ้านนี่ได้
มอนเอาใหม่เลยนี่กำลัง
เปิดนักนี้ จิตยาวก็ฮอตยาว นะครับก็เป็นเปิด ก่อนไอ้ไซกุยกิ่วเกี่ยว
นี่จะมอนเอาใหม่อ่ะ
ไอ้ไซ กุยยาวเลยยาว
มา
เอา
เรียกว่า
เฮ็ด
ขึ้นมา ตะกี้เนี่ยไอ้บุญตา เนียมสายเนียมขวาน น้องก็จะสิพาไปอาบน้ำห้วยน้ำห้อง น้ำเซลูเอ้ยบ่แม่นน้ำเซยังนะมีเซบ่ น้ำ
ทุกคน ตอนนี้ระยะ การเดินทางเมื่อนี้ก็ประมาณ100 เมตรทุกคนยังบ่ฮอดน้ำเซน้ำห้วยเด้เป็นหมู่บ้านที่เขาเจ้าก็ดำรงชีวิตอาบน้ำตามธรรมชาติตามห้วยหน่อยๆพี่น้องหมู่บ้านนี้ก็เป็นสาวลาวงามแบบธรรมชาติเขาเจ้าก็บ่มีน้ำประปาในหมู่บ้านทุกคนจึงได้ก็ไป FC ได้รับชมวิถีชีวิตสาวลาวหมู่บ้านนี้พี่น้อง มื้อนี้มีสาวหลายๆเลยทุกคนเฮาก็สิพาไปอาบน้ำพี่น้องไปรับชมกัน
ด้วย
เอาตอนนี้น้องๆก็ ฮอดน้ำแล้วทุกคนเบิ่งเส้นทางทุกคนเส้นทางบางเขาเจ้าอาบน้ำบรรยากาศยามแลง
โอ้บรรยากาศ บรรยากาศนั่นเด้อ
โอ้ขี้ต้มลายเลยเนาะ
จริงนะ
ไปไหม ยังเมื่อยแล้วบ่
ก็ตัวอะไรอยู่
เอา
อย่าเชื่อพี่บ้า เอาจัดไป จัดไปค่อยแน่
คักเนาะสะกกเนาะหมู่บ้านเจ้าเนาะเส้นทาง เอา โอ้คนหลายเลยสบายอาบน้ำพี่น้อง
ลอยเลยทุกคนเดี๋ยวเอาที่ไปอาบอยู่นี่เลยทุกคนเลย ลอยขนาดสำหรับท่าน
เออ
เนี่ย
โอ้โอ้
คนเรียกร้องมา เราใส่คือว่าถ่ายคลิปเจ้าอาบน้ำเนี่ย คือบ่เห็นบ่ใส่เลยช่วงนี้
โอ้เส้นทาง
เนี่ยทุกคนเบิ่งทางไปมันยากทุกคนเลย บ่ใส่กี่ลงเลยเพราะว่ากางเกงเปียกอยู่แล้วแหละ
เอา
ค่อนข้างคิดลึก
ไปไวบ่
น้องอาบน้ำทุกคน คนลายทุกคนมา อย่างแซวเลย
ม่วนหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสาบานอาบน้ำทางลุ่มพี่น้อง ไปแต่ม่วนเลยทุกคนเลย ลองไหมสาวเสอะ
เสือลงมา
เอา ตอนนี้ยามแรงๆก็สิอาบน้ำน้ำกันละทุกคนเลย
อาบน้ำแล้ว ได้แล้วเสือ เสือสิลุยแล้วบัดนี้ทีมงานเราต้องอาบน้ำแล้วแบบนี้ เอาเด้อทีมงานเราผู้ใดเนาะมักอาบน้ำในนี่เนาะก็เห็นลายแล้ว
แม่มือไป
มาแล้วก็แล้วอ่อนเหรอ <laughs> ก็แล้วอ่อนแต่เกิด
เสือไปปลดในน้องแน่
บ่ค่อยลงเลย
อ้าวลงแล้วไปปลดแน่ ปาดสาวเสือ
เยอะเนี่ยนะไปยาว
เอา
มาเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้เด้อเห็นแล้วบ่
มาเมื่อนี้ใครเนาะนำมันใส่เนาะสดๆเนาะ มาสุดก่อนโอ้ยนำ
น้ำขุ่นเนาะน้ำสีแดงแต่มื้อนี้
คุณ
เจ้าก็เลยเข้ามาอาบน้ำยามมึงแรงเจ้าก็เลย
โยกินรูจื้อ
เฮ้น้องๆ
เล็กบ่
เลิก
บ่
บ่ได้เล็กเนาะ
เลิกเติบ
โอ้มวนลายพี่น้องธรรมศาสตร์ทุกคน นี่ น้องๆสองคนลงเลยจ้า เอา เริ่มบัดนี้
เริ่ม
เย็นหลายเลยทุกคนเลย
ระวังเด้อระวังล่มเด้อนะฮะมันเลื่อนเด้อ
อย่างอีก
โอ้จะเสียงดังฟังชัดเลย
<laughs>
บ่ได้เห็นเนี่ย
ถ้าเราไปเที่ยวลาวต้องใช้เงินบาทไหมเงินกีบด้วยครับ บ้านค่อยใส่แต่เงินกีบเงินบาทบ่มีไฟใดเลย
เอา
เห็นปลาบูป่ะ
<laughs>
ซาเซ็กก็มาแล้ว
อ่ะ
มันขี่รถ
เย็นข้างเนาะ
หนาวเด้
หนาวแห้งบ่ เอา
เย็นบ่เชอะ
เย็นบ่สาวแลดสาวกก เย็นลายเนาะ
เย็นเนาะ
จีรถดอกให้บาทโมในตะยัง
ป้าเจ้าเสร็จเอ๊ะ อ๋อเอากุญแจรถอยู่น้ำเจ้า แม่น
ปะ
อ๋อ
เย็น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 สดชื่นเลยทุกคน สบายดีเด้อสบายดี สบายดีที่เข้ามาติดตามรับชมบรรยากาศยามแลงทุกคน ยามมาพี่นะ ยาม เอา มาเมื่อนี้สามสาวมาอีกมาเพิ่มอีกหนึ่งคนสี่สาวเลย
ลงแม่ แอมแน่แอมแน่ แอม <laughs> เจ้าเสือ
ลงไหมสาวเส สาว สาวแซกโอ้ย
เจ้าเสือล้มก่อนหน้านั้นแล้ว อ้าวคนเยี่ยมแล้ว มาเพิ่มแล้วหลายหลายยามมันแดงทุกคนนะสาวๆมาใหม่
ม่วนหลายเนาะ
เมียน
มีปลาหลายบ่
อากาเอะบ่
กุ้งเด้ บ่มี
เจ็ดตะเมาหมดนี่ นักรอนแก่ โกโก้โบน่ะเป็นเอ็มมาคืนนี้
ได้เนาะโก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 
อดีตเนี่ยนะ อดี อดีไอ้กูทอโกโก้กู โก้ดิ
ยังคงเป็นแบบวิธีดั้งเดิมเบาใส่แม่น ดั้งเดิมนับอาบน้ำห้วยที่ธรรมศาสตร์หลาย
สบายดีครับสบายดีเด้อสบายดี
ข้างล่างแห้งหลายคนน่ะ
แต่บ่กล้าเป็นกล่องเนาะ
แมนมันเป็นบ่ได้ งามหลายแมนครับงามหลาย ข้างล่างนี่บอกเลยว่า เหมือนแบบดินสงกรานต์น่ะ แต่บ่กล้าปิ้นกล่องซื่อ
โอ้มาแล้วสบายดีผู้สาว
สบายดีสาวเซต
นี่ มีสีสาวมาเพิ่มอีกทุกคน เอาตามติด
ใส่ลังกี้ไอ้ใส่ไอ้ใส่
ใส่ได้
ใส่สักโทรศัพท์
ฮะ
อยู่บ่รถ
นัวก็ลับไปหน่อยเอ๊ะ
ใส่ซาก
ผมมีไฟเอาดอกของข่อยนะ จองได้หนึ่งคนเอาผู้ใดอ้าย เอาผู้นี้บ่ ยังทาอยู่เด้อ <laughs> บ่
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
ผู้นี้ก็โสด ผู้นั้นก็โสดโสดเบิดสี่คน
ไปแล้วได้แล้วเนาะ
สนอกสนใจจับจองได้เด้อ
งานเกี่ยวกับยากไอ้
เออ
ขี่รถเด้อคอยเด้อขอยเจ็บตีนเด้อ
ปาดเด้อขออ้างเลยเนาะ <laughs> ขออ้างเลยเนาะ
มอยเห็ดพอดีมอยเห็ดจูกดจะไหน คอยเจ็บตีน เออตีนกูก็ดำดำ
เอามากกตะกัดตะกัดกัดเสร็จเจอโลนิก
ระวังมันปรุงเด้อ
เอา
ไอ้ใส่โดยสบายดีน้อง
เลือกมาได้ครับ ผู้สาวมีแต่สาวลาวงามๆเลย
มาเบิ่งเจ้ากบเรียกตามเรียกร้องกันเข้ามา
สาวเซอะสาวเซ็กสาวเลดสาวกุ๊กมาครบสดสาวสวยหมู่บ้านภูมิมีทุกคน
ค่อยบ่ว่างอ๋อบ่เป็นหยังโดย เอา <laughs> บ่ว่างบ่เป็นหยัง ค่อยทำธุรกิจแล้วอ๋อ ยัง ค่อยธุรกิจรัดตัวแล้วโอ้ดีใจนำ จริงสบายเลยทุกคนเลยสบายขนาดเลยสบายกว่านี้บ่มีอีกแล้วอาบน้ำแบบนี้นะ สบายใจสุดๆเลย ลุงป้า
แม่นครับมืดแล้วทางนี้ครับ
มาฝาก
เริ่มมืดแล้ว
ห้วยลาวรัดโอ้
ยกรหัสเลยโยนย
ทางร่มโคตรลายเลยคนแต่ป้อมตากับปกา เป็นใส่กองครับ เพราะว่าเขาเจ้าก็
ที่แห้งบ่เย็นบ่ รับสมัครหนึ่งคนครับภาคใต้ของไทยสนใจทัก ขอตัวจริงใจ ผู้นี้ก็จริงใจเด้อ ไอ้ยังหนักติดลังเจ้าน่ะแมลง <laughs> ไปแล้วมันบินแล้ว โสดเบิดครับพวกสองคนก็โสดโสดเบิดเลย
ยอโซ่
ซื้อแค่สองคนตั้งแต่300โอ้
ได้สองคนนะได้แล้วบ่ปลานะจับนะ
<laughs> ได้แล้วบ่ป่านะ
<laughs> ฮะ ยังบ่ได้ โอ้ยังบ่ได้เพิ่นว่า <laughs> ยังบ่ได้ปลาจักโตเลย
<laughs> Hello Hello
เบิ่งมาไหนเบิ่งกระยามไงเสียง
อยากเจอคนจริงใจ
เบิ่งมาไหนเพิ่น
มีไหมแถวนี้มีครับ
ปืดเบียดแล้วมันไม่เอ่ยเด็กกับกุแก
บ่อึดเลย
ชาบูผักตะบันห้อยกะ
ดูแลแมวอาณาซีตัวโอ
มันยั่งอันนี้หมอก้ก
ยัง
มาใส่ก็ดูแลก๋วยเตี๋ยวอยู่
จะเฮ็ดนะสะเซก เฮ็ดยังเมื่อกี้นี่นะข้อยเห็นแบบ
แบบ ตาดีเนาะจ้ะ
กระตานตู้
คนที่อยู่ในน้ำคือชื่ออะไร อันนี้สาว
จะไปใช้
ยังนะสาวเซด ผู้นั้นสาวกกสาวเล็ดบ่ อ๋อ เนี่ยผู้นี้
มีสาวโสดเด้อสาวโสดสาวโสด
สาวกก ในน้ำ ตัวแมวตัวสวย
สาวโสดสาวโสด
<laughs> ทำอะไรกัน
ขดอง 50 ล้านนะครับ
จ้าสาว อาบน้ำเด้อ
สาวลาวขดอง50 ล้านกีบเด้อ
ไม่ทายอันไหนเจ้าเม ข่าวเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปโคราชก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะบินไปโคราช ไปใส่จะซื้ออันนั้นนะ ระวังปิงเด้อ
ในเปิดเซอ
มาช่วยดู ดูแล สวนผลไม้กันไหม มาเอาเลยมาเอาเลยครับ ถ้าอยากให้ดูแลมาเอาน้อง
อ๋อมาเล่นน้ำนองได้เด้อน้ำเย็นเย็นทั้งสามหมู่บ้านบ่ว่าจะเป็นผู้สาวผู้บ่าวอาบน้ำกันได้ทุกคนโอ้ทางลุ่มผู้
วันนี้กินปูซิโน่
โคตรเยอะเลย แต่ผมบ่กล้าปิ้งกองใส่เพราะว่ามี
ได้ละ ละลายบนละลายน้ำ
หลายๆหมู่บ้านพี่น้อง
ยังทาอยู่เด้อมาอาบน้ำได้เลยทุกคน อันนั้นบุญกาจับเด็กหน่อยแมนอยู่ข้างๆคอย
นี่
<laughs>
เอา
เอา
โอเคเด้อเด้อเงี้ยเครื่องเฮิม
เอา
สวยแพ
อะไรไงเปิดเหรอ
ไอ้แซงสุกระ
ไปไหนจ้ะ
แซงเห็นยังใส่กระเดิบนะ
เท่า มึงลงหันยังอยู่นั่นน่ะ
<laughs> ซักเครื่องยังอยู่พุ่น เอิ้น FC อาบน้ำเนี่ย
มันเดินเสียน้ำ
มาเด้อให้กูหัวเราะเขียวๆนะมวยหัวเราะ
อามายอ
อายใส่ไปเล่นน้ำมันนะ
ตะบกเลีย
50 ล้านค่าดองเป็นเงินไทย 87,000 นะครับ
เบาใส่ตามติดชีวิตสาวลาวเลิฟเจ็ดขอบคุณหลายๆ มันก็มืดไวเลยเด้อทุกคนเนาะอยู่พี่นะมืดไว
มืดอีหลีเนาะ
แม่น
เอ้ยคันภายในระดอยกี่แจ้งอ่ะ
จ้ะ ระแนน
เอาในเบิร์นมาการลวงเที่ยวเอา
แน่นเฉย Hello hello my friend
ผู้ชายใส่บองไปเล่นน้ำกัน บ่ได้เอาเครื่องมาอาบได้อาบน้ำกันได้ในเขตนี้ผู้ชายกับผู้หญิงอาบน้ำกันได้เด้อทุกคน อาบน้ำกันผู้เต็มทางล่างนะผู้ชายกับผู้หญิงเต็มพระเจ้าจะบ่ได้แบ่งแยกกันนะจะอาบน้ำน้ำกันเนาะยามแลงๆ บ่ได้แบ่งกันนะอาบน้ำกันได้
มาเพื่อนไร
พระเจ้าจะอาบน้ำน้ำกัน
nhà nằm với chưa là cái này nhuận
ไหนอยู่กันไหนอยู่เหรอดูไม่เหรอมอยทัก
มักหลายมักหลายขอบคุณหลายครับ
Chung với đỡ bất đồng.
ปะดงเงิน ตอนเจออยู่เปิดอะไรไหนปะ โอ้
อาบน้ำดุแท้เจ้า
มีคนจองเลยบ่ยังบ่มีเด้อครับยังบ่มีคนจองเลยจ้า
Vậy.
สาวแรดหากมาเลี้ยงแบ่สาวโสดเลี้ยงแบ่
สาวโสดเลี้ยงแบ่เลี้ยงวัวหรือเลี้ยงแบ่
เลี้ยงแบ่
เลี้ยงแบ่ ขยันเนาะ
สาวกกสาวโสดเลี้ยงหลาน
อ๋อจะแบ่งหน้าที่กันเนาะ จริงเนาะครับแม่นแม่นครับจริงครับผมไม่ได้ตัวครับแต่ว่าผมปิ้นกองให้บ่ได้ครับทางล่างอ่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายอาบน้ำปนกันเลยเขาเจ้าบ่ได้แบ่งกันเลยครับ
Đang ăn quay to mềm vậy đó. Anh nhá, lại.
จังไดผู้สาวสองคนสิแล้วแล้วบ่
แล้วนะ
ป้า แล้วไว้แท้สกก ได้จักโต้ป่าจะจับนะ
Chào nhang đây sai.
ฮะ
Chào nhang nữa.
ไฟย่างให้ไฟย่างอีกแล้ว
Ừ.
ย่างกับย่าง
เอา น้องๆว่าแล้วอาบน้ำเป็นนี่ล่ะพี่น้องเขตชนบทเขาเจ้าอาบน้ำเห็นบ่
โอ้แล้วทุกคนเลย
มันมาคือในเมืองอาบธรรมดา มันก็งามแบบธรรมศาสตร์เลยทุกคน
อ๋อแบบธรรมชาติ
Ăn
แล้วผมจะติดต่อคุณได้อย่างไรครับทาง Facebook ด้วยครับหรือว่าทางไลน์ได้ครับพี่
ชาวลาวอาบน้ำกันแบบนี้อันนั้นเป็นแฟน ไม่หึงเรา
อยู่แขวงสะหวันนะเขตเด้อ Hello
เขาไม่ได้ถือกันครับอาบน้ำกันได้ครับเขาไม่ได้หึง
from Indonesia thank you เด้อ
อันนั้น เขาไม่ได้ถือเด้อครับ
I from in Laos สะหวันนะเขต
ว่า บ่อนอาบน้ำมันมีบ่อนเดียวอ่ะเขาไม่ได้ถือกันครับ ผู้หญิงกับผู้ชายก็อาบน้ำน้ำกันนะครับ
ปลาเสาเลด ยังเอาปลาเนาะ <laughs> ปลาล่าเอหลี
เอาป่าหรือป่าที่นอก
จากอาจูตา
มาแล้วมาแล้ว น้องรักมาแล้ว
ใช่
เอา เบิ้งเส้นทางนี่พี่น้อง สุดโหดเลย
แมนโหดโหดเกิน ก็อ่านอังกฤษบ่เป็นทุกคน บ่ได้เป็นก็อ่านแปล
Welcome to บุญตา Channel โอ้ thank you เด้อ thank you very much thank you my friend อามวย ขอบใจหลายๆเด้อน้องสาว น้องๆตอนนี้ก็ อาบน้ำสำเร็จแล้วน้องๆก็สิกลับเพิ่นกลับซานละเพราะว่าชาวลาวเขตนี้ก็อาบน้ำแบบธรรมชาติแบบธรรมดาทุกคน เขาเจ้าว่าบ่ได้อาบแบบคืออยู่ในเมืองเด้มีของหลากหลายอาบทุกคนอันนี้ด้วยก้อนหินถูแขนขาสำเร็จ แล้วก็น้องๆก็สิกลับแล้วทุกคนเลย มันมืดหลายพี่น้อง ใช่เสอะๆเด้
เฮ้ย
เอ้า
ไปเลย โพ
โอ
โพน้
ไปไป หมดแล้วนะคนทำนำอยู่ในนี้ ใครจะเหมาะสม
ขอบใจเด้อ
คนเมื่อกี้นะ
อ่ะทุกคนไป น้องๆก็จะได้อาบน้ำแล้วจะได้เดินทางกลับแล้วทุกคนเลยโอ้ทางกลับโอ้แบบนี้แหละเราคุ้มแล้วครับ ว้าว พอใส่ลุยเลยพอใส่ บ่ย่านน้ำ เพราะว่าพอใส่เปียกเลย
อ๋อบ่าวไซนอนอยู่เฮือนผมน้องมวย น้องๆสิขี่รถบ่ จักคนสิขี่รถนะ
ทุกคนสอง
เอาสองคน
ไป
เอา เอานี่
อาบน้ำแล้วแล้ว
มื้อนี้มีสีสาว มีที่สาวสวยเลยทุกคน
เนียน อาจจะเชอะไป
ไปใช้เฉยๆนะ
เอา
มื้อนี้ขอขอบใจหลายเด้อ
สิพาไปอาบน้ำ
แม่นแต่อายบ่ได้อาบอายไปเบิ่งซื่อๆ <laughs> คนมันหลายแล้วเนาะหมู่บ้านน้องเนาะ
แม่น
อาจจะได้เฮาก็สิปิดไว้สิบนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ถ้าไปได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องฝากกดติดตามแน่
แม่นอยากจะรับชมทีมงานเฮา
แม่นคลิปหน้าพบกันใหม่
คลิปนี้ขอกล่าวว่า
ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายเด้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบใจเด้อ
เอา
ไม่ต้องยากเลย
เห็นเจ้ามีสุขฉันก็ดีใจ
<laughs> เดินทางปลอดภัยด้วยจ้า
อาบน้ำแน่มามามาสิเมื่อแล้ว
ไปก่อนเด้อ
อาบน้ำแล้ว
เอา
บ่าวไส้โดยสบายดีสวัสดีตอนยามเย็นครับตัว
เอา นี่น้องๆก็สิกลับแล้วทุกคน
เดี๋ยวต้องมาให้นะปะ
แล้วสองคนย่างแล้ว สาวเลี้ยงแบะ <laughs> ทุกคนในวิถีชีวิต ตามชนบทเราครับประมาณนี้แหละทุกคนก็จะได้อัปเดตให้ทุกคน